สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ ค่ะหลังจากที่ วันนี้ไลฟ์ขายผลไม้เสร็จแล้วก็พายาย มาเดินนะคะ เดินไปเดินมาแล้วก็พายายไปนอนนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะคะ ฝนลินๆนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่พรณภามากๆเลยนะคะ ที่เมตตามาอุดหนุนผลไม้ให้กับคุณยายนะคะ เหมาให้กับคุณยาย ยี่สิบ ตะกร้าเลยนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ค่ะก็ขอบพระคุณพี่พรณภามากๆเลยที่เข้ามาอุดหนุนผลไม้ป้อนให้กับคุณยายวันนี้นะคะ เอ้ยแม่ควานตามคุณยายไม่ทันนะคะ ถ้าเดินเร็วก็มันสั่นนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะ กดหยุดไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะพายายมาออกกำลังกายอีกนะรอบนะคะ ตรงที่ยายเคยเล่นนะคะ ตรงนี้นะคะ เราต้องแอบถ่ายอยู่ใกล้ๆนะคะ พอยายเห็นกล้องแล้วก็จะหยุดทำ หยุดทำทันทีนะคะ แม่ควานก็เลยต้องแอบแอบนะคะ เพราะว่า เขาเห็นน้องหมามาด้วยนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นหลุมนะคะ ยายมาขุดจนเป็นหลุมหมดแล้วนะคะ ค่ะ ที่ตรงนี้แม่ควานก็ จะไม่ได้เอายายมาผูกมัดตรงนี้แล้วนะคะ เพราะว่าที่ตรงนี้เจ้าของเขาบอก มาบอกแล้วนะคะว่า เขาจะทำกิจการอะไรของเขาสักอย่างนี่แหละค่ะ เขาก็เลยให้เอาช้าง ย้ายออกไปผูกที่อื่นนะคะ ตรงนี้เราก็จะไม่ได้เอายายมาผูกแล้วนะคะ แม่ควานก็จะเอายายไปผูกใกล้ๆกับยายแก้วตานะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำ ทำที่ให้ยายเลยนะคะ ขุดหลุมไว้เฉยๆนะคะ ยังไม่ได้เทปูนนะคะ ยังไม่ได้ซื้อเหล็กซื้ออะไรมาทำเลยนะคะ ก็ต้องรอให้น้องป้างหยุดงานวันพุธก่อนนะคะ แม่ควานก็จะไปซื้อหินซื้อทรายแล้วก็ซื้อเหล็กนะคะ ซื้อมาทำเสาตอหม้อให้ยายนะคะ เพื่อที่จะผูกคุณยายนะคะ อ่ะอ่ะดูคุณยายจะนอนแล้วนะคะ เอ๊ะเอ๊ะอ่า ดูยายทำอะไร ดูยายเล่นอะไรนะคะ นี่ค่ะ เป็นที่ที่ของยายนะคะ มาแอบเล่นในป่าเชือกเดียวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปฝั่งนู้นก่อนนะคะ นี่ค่ะ พายายมาแล้วนะคะ
อ่ะนอนลงนอนลง
เอาเลยยาย เอา เอาที่สบายใจเลย เออ เอาเลย เนี่ย เวลามาถ่ายยายด้วยเห็นน้องหมาวิ่งกลับไปกลับมายายก็จะ จะหยุดทำนะคะ จะหันหน้ามามองน้องหมาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเล่นต่อ อ่ะ เอา เนี่ยยายชอบมาเล่นตรงนี้ค่ะ มันเป็นหลุมเยอะ หลุมใหญ่มากเลยนะคะ ยายมาแอบเล่นจนหลุมกว้างนะคะ มาแอบเล่นอยู่เชือกเดียวนะคะ จะไปไหนน่ะยาย
ไปไสนั่นไปไสนั่นฮะ
นี่แหละค่ะ เวลาเขาเห็นกล้องก็จะแบบนี้ค่ะยาย เราต้องแอบถ่ายไกลๆค่ะแม่แม่จ๋าต้องแอบถ่ายยายอยู่ไกลๆนะคะ เล่นแล้วก็ไปกินหญ้าต่อค่ะ <laughs> ยอมใจยายเลยนะคะ เวลาตัดมาให้กินไม่ยอมกินนะคะ อันนี้ก็อยากมากินเองนะคะ หญ้าก็กำลังโดนฝนด้วยนะคะ ก็กำลังขึ้นใหม่นะคะ ยายเขาก็จะมากินตรงนี้เลยค่ะ กินแล้วก็ไปเล่นนะคะ ไปเล่นหลุม นี่ค่ะ หลุมของยายนะคะ เล่นซะหลุมกว้างเลยนะคะ <laughs> ค่ะ แล้วก็จะปล่อยให้ยายเดินเล่นก่อนนะคะ ก็ยอมเปียกฝนไปนิดๆก่อนนะคะ ฝนก็ยังไม่แรงนะคะ เดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตกนะคะ ช่วงนี้ก็พายุเข้าอีกแล้วนะคะ ตกเฉยๆก็ไม่กลัวนะคะ แม่แม่จ๋ากลัวแต่ลมนะคะ ถ้าลมมานี้คือเหมือนบ้านจะไปทั้งหลังเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เทเสาด้านล่างนะคะ เขาก็ทำบ้านเป็นหลังแล้วก็ไปตั้งไว้เลยนะคะ ก็กลัวเหมือนกันนะคะ เวลาลมมา เนี่ยหญ้าตรงนี้เวลา เวลาแม่ควานมาตัดให้ยายนะคะ ยายไม่กินนะคะ แต่เวลาเรามาปล่อยให้เดินกินธรรมชาตินี้ คือยายจะกินค่ะ อันนี้คือ คืองงมากๆ <laughs> งงมากๆ ยาย ยายบอกว่าไม่ต้องตัดมาให้กินเดี๋ยวมากินเอง ค่ะ ตรงนี้ก็ส่วนมากจะตัดมาให้น้องใหม่นะคะ ถ้าเราตัดไปให้ยาย ยายเขาไม่ยอมกินเลยนะคะ เขาชอบแบบนี้นี่เอง วันหลังก็ถ้าหญ้าขึ้นสวยก็ต้องพายายมากินแบบนี้นะคะ หญ้าล่ำคือบ่กิน น้องหมาก็วิ่งตามเป็นแถบเลยนะคะเนี่ย เวลายายจะทำอะไรก็ทำไม่ได้นะคะ เห็นน้องหมามาด้วย เพราะว่ายายเขาไม่ชอบน้องหมาอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กนะคะ ยายก็เลยไม่ค่อยชอบน้องหมาเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากช้างทุกเชือกเลยค่ะ จะไม่ค่อยชอบน้องหมานะคะ ค่ะ ก็จะพายายยืนกินหญ้าแถวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอายายไปผูกนะคะ ปล่อยให้ยายเขายืนเล่นไปก่อนนะคะ ออกกำลังกายไปก่อนค่ะ ยังไงก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเมตตาคุณยายนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคุณยายด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แล้วแม่ควานก็จะขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าฝนก็เริ่มจะมาอีกแล้วนะคะ ค่ะยังไงก็ฝากฝากฝากกับ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคุณยายบุญหลายด้วยนะคะ เพื่อยอด sub ของเราก็จะได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ฝากทุกๆกำลังใจด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่ควานก็ขออนุญาตปิดไลฟ์ ปิดขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ